ไป
เขาไม่ได้ยิงนะ
เอาเลยพี่เนี่ยนะมันอยู่กลุ่มๆอ่ะ มันเป็นกลุ่มเลยเนี่ยพี่ หนึ่งสองสาม แตกสอง แตกหมด อยู่ในโพสต์ ขอสวัสดขอสวัสดขอสวัสด
ข้างหน้าเลย ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้โหเลยตัวเดียว
เอ้ย
เออมาแล้วหน้าหน้าโพสมาหน้าโพสมาหน้าโพสมา หน้าโพสมา
ไอ้เหี้ย เอ อาร์ กูตกเลยเจีย เอ อาร์ มึงที่ให้กูเมื่อกี้ นั่นแหละตามนั้นเลย
ของอย่างเยอะไอ้เหี้ย
กูลืมหยิบ ลืมหยิบปืนลงด้วยเจียพูดไว้พูดตรงๆเลย
อืมยิงแตกว่าพี่เจียสองคนแล้ว <laughs> ร้อยหลังโอ้
อืม
พี่ดักตัว
ตอนแรกยิง ยิงปืนยิงไม่ออกไปกด ไปไปกดตัว X กดตัว
ไอ้กูวิ่งไปสัตว์
X แล้วเนี่ยเราก็ต้องไปเจอกับ
ลง
ไปเจอกับ
เฮ้ยพี่เออาร์
ไปเราก็ต้องตากแดด
แม่งยิงช้าว่ะ ยิงตึก
น้อยดิ
ตึกตึกตึกแม่งโคตรแย่เลยยังไม่ได้รูดเรือเนี่ย อึดไว้เจียอึบไว้ เฮ้ยใครเกิด
พี่ก็ไปรูดมันดิ
ถ้ารูดก็ตายอ่ะ
โอ้โหเกิดดินแดง
ชิบหาย
เฮ้ยพี่รู้มันเว้ย
โอ้พี่ทิวเกิดดินแดงเต็มเลย
พี่วีรู้มันพี่วี
แป๊บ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 พี่ยังไม่เห็นตัวตัวเองเลย
เฮีย ทิว ไหนอ่ะ
อะไรสัตว์ยาซ่อนปืน
พี่ทิวทิวขอปืนพี่ทิวขอปืนขอปืนเดี๋ยวพี่ทิวพี่ปืนมา
เกิดตัวเดียวเกิดตัวเดียว
พี่ทิว
ทิวมันเกิดแล้วทิว เกิดอีกแล้วทิว
ให้มันพี่วิ่งไปก่อน
ล็อกหลังให้พี่หน่อยมันใช้ จี เอ็กซ์ มันใช้ จี เอ็กซ์ ตัวหลังมันใช้ จี เอ็กซ์
วิ่งมาขอนไม้พี่วิ่งมาขอนไม้ ให้โปรเทคโปรเทคมาหมดก่อนพี่ไปเก็บปืน
พี่มีปืนพี่มีปืน
เดี๋ยวมันยิงเรายิงให้ ไปไปเก็บ
โอ้โหเกือบตายเชย
แป๊บนึงพี่วิ่งอยู่
ไป
ไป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 
วิ่ง วิ่ง ไปกูวิ่งแล้ว เฮียเออาร์กูไปไหน พี่พีหลังเรา
วิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว
ไม่ต้องไม่สนใจแล้ว
วิ่งอย่างเดียว
ใครยิงไม่สนใจแล้วเฮีย มีฮีโร่หน้าหนึ่งวิ
ฮะ
ฮีโร่กับบังอันหนึ่งวะ
ทิวทิวทิว
ไอ้คิวไอ้คิว
เฮ้ย อย่าตกใจอย่าลกไอ้สัตว์
ไปไปแล
ไปแล้วไปแล้ว
้ว
เออาร์ไม่ได้ เออาร์ไหนเนี่ย
ฟาร์มาร์อยู่ไหนวะ
เฮียเออาร์หาย